สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมรถมือสองนะครับตัวนี้เป็น Mitsu Strada นะครับ สี่คูณสี่ Single Cab คันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่ผมไม่ได้แจ้งราคาให้ทราบว่าขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนื่องจากลูกค้าได้ทำการสั่งจองไว้ตั้งแต่รถยังไม่ได้ผลิตตัวถังกระบะเลยนะครับรถคันนี้ได้ทำการมัดจำจากลูกค้าที่สั่งจองไว้แล้วนะครับเตรียมส่งมอบนะครับคันนี้ผมเลยไม่ได้แจ้งราคานะครับผมเลยอยากจะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามนะครับของรถคันนี้นะครับก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าไปนะครับเดี๋ยวไปชมกันเริ่มต้นนะครับคันนี้ก็เดิมทีนะครับจะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเทาแลมโบนะครับตัวนี้นะครับพร้อมการ set up ตัวถังนะครับเริ่มต้นอุปกรณ์ accessory ที่เราได้ทำการตกแต่งลงไปนะครับก็จะมีตัวกันชนหน้าตัวนี้นะครับเป็นกันชนเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็จะเพิ่มไฟนะครับ daylight บนหลังคานะครับเป็นไฟสปอตไลท์ขนาดยาวเลยนะครับอยู่บนหลังคานะครับหนึ่งดวงนะครับเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืนนะครับในที่มืดๆนะครับหรือที่ส่งสินค้าอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็เริ่มจากตัวล้อเลยนะครับล้อตัวนี้เราใช้เป็นล้อแม็กนะครับตัวล้อหน้านะครับเป็นลายหยดน้ำนะครับขอบสิบหกนะครับรัดด้วยยางหัดคุกนะครับสองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหกนะครับตัวนี้นะครับเป็นยาง เอ็ม ที นะครับ แล้วก็มาดูตัวด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้ไฮไลท์พิเศษเลยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ก็จะมีตัวถังกระบะดั้มนะครับตัวนี้เป็นตัวถังกระบะดั้มของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับได้ดีไซน์และก็ออกแบบติดตั้งให้ลงตัวกับเจ้ารถ Mitsu Strada นะครับ สี่คูณสี่ Single Cab คันนี้นะครับผมโดยการติดตั้งตัวถังกระบะตัวนี้เขาเรียกว่ารั้วสูงนะครับผมตัวนี้มีรั้วทั้งหมดสามราวนะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้ทั้งซ้ายและขวาและก็ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวถังของเรานะครับตัวนี้จะมีสเปคนะครับความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ความยาวของตัวถังกระบะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็มีตัวฝาปิดข้างนะครับที่เป็นฝาที่สามารถเปิดออกได้ตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายของเราจะมีความกว้างนะครับของตัวถังกระบะนะครับอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับผมแล้วก็ฝาปิดท้ายกระบะเราก็สามารถเปิดออกได้เหมือนกันนะครับรั้วก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันนะครับผมอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นดั้มให้ดูนะครับว่าตัวถังกระบะดั้มของเรามีออปชั่นพิเศษอะไรบ้างในรถคันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ดั้มของเราก็ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผมเป็นดั้มไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ ครับผมตัวดั้มของเราก็เวลาขึ้นสุดแล้วก็จะอยู่ในลักษณะตั้งฉากพอดีเลยนะครับผมแล้วก็เรามาดูตัวพื้นกระบะตัวนี้นะครับก็คือเป็นพื้นกระบะลักษณะที่ลูกค้านะครับ request ขอเป็นพิเศษนะครับให้เราปูอลูมิเนียมนะครับลายตีนไก่เข้าไปนะครับเต็มพื้นกระบะเลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์พิเศษเพื่อจะได้ดูแลให้สภาพพื้นกระบะอยู่ในลักษณะที่สวยงามอยู่ตลอดเวลาครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวกระบอกดั้มของเรานะครับตัวนี้เรามาดูว่าความพิเศษของเราก็คือเป็นไฮไลท์ที่เรากำหนดสเปคเลยนะครับคือความโตของแกนกระบอกตรงนี้ต้องอยู่ที่ห้าสิบมิลนะครับแล้วก็ set up ให้ลงตัวกับมอเตอร์ power pack นะครับไฮดรอลิกตัวของบริษัท อาร์ ไอ เอส Group ของเรานะครับตัวนี้ก็คือเราได้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายแล้วก็ติดตั้งด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเราเองนะครับผมอ่าเรามาดูตัวช่วงล่างนะครับตัวรถคันนี้นะครับล้อหลังเราจะใช้เป็นกระทะเหล็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นกระทะเหล็กสำหรับบรรทุกนะครับรัดด้วยยางเหมือนกันนะครับสองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับผมตัวนี้เป็นเพลาเดิมนะครับไม่ใช่เพลาลอยนะครับผมเป็นเพลาเดิมโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ set up ด้วยการเสริมแหนบเข้าไปนะครับทั้งหมดอยู่ที่ห้าแผ่นนะครับจะเป็นแหนบไม้คานทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็แหนบกอดอีกหนึ่งตัวที่เพิ่มเข้ามาจาก standard นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวพิเศษนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับก็คือเป็นกล่องเก็บเครื่องมือตรงนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งเสริมเข้าไปเผื่อได้ใส่สิ่งของอเนกประสงค์อย่างสายลากจูงเอ้ยหรือจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็สามารถที่บรรจุในกล่องเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีทุกคันนะครับตัวสำหรับสวิตช์ตัดไฟนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับผมตรงนี้นะครับก็คือหลังจากที่เราตัดสวิตช์ออกไปแล้วระบบเราจะไม่ทำงานนะครับขึ้นลงไม่ได้นะครับผมตรงนี้ ขึ้นลงไม่ได้นะครับ แต่เมื่อที่เราใส่เข้าไปนะครับตรงนี้สวิตช์ของเราก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้อ่าสังเกตนะครับกดลงดั้มเราจะลงเร็วมากนะครับผมตรงนี้ไม่ช้านะครับ โอเคลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะตัวนี้คือบังฝุ่นนะครับขนาดใหญ่นะครับที่ลูกค้านะครับ request เข้ามาขอว่าต้องการเพิ่มบังฝุ่นขนาดใหญ่ให้ไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีความพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นชุดลากนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหัวบอลสองระบบนะครับมีสลักแล้วก็หัวบอลได้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชมภายในรถคันนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นภายในที่เดิมๆ standard ของโรงงานมาเลยนะครับผมแล้วก็เบาะตัวนี้เราก็ได้ทำการหุ้มหนังให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ ตัวผ้าหลังคงหลังคาพวกนี้เราก็ได้ทำการหุ้มหนังใหม่เลยนะครับผมคอนโซลของตัวรถอย่างนี้นะครับก็ยังดูเป็น standard นะครับของโรงงานเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับไมล์คันนี้เหรอครับมีความใช้งานมาแล้วนะครับมีการใช้งานมาแล้วนะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบหก กิโลนะครับการใช้งานของตัวรถคันนี้นะครับผมแต่สภาพนะครับบอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรถคันนี้นะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับจะมีห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ สวยงามไหมน่าประทับใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาชมในห้องเครื่องกันนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับตัวรถคันนี้นะครับเราก็ได้คัดจากรถเดิมๆนะครับ standard นะครับของโรงงานมานะครับก็อย่างเช่นหม้อน้ำนี่ครับก็ยังเป็นหม้อน้ำที่เป็นหม้อน้ำเดิมจากโรงงานเลยนะครับตั้งแต่ใช้มานะครับแล้วก็ฝากระโปรงก็ยังมีสติกเกอร์นะครับบ่งบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานมานะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็คือเราได้ set up โดยการที่คัดเลือกรถมานะครับว่าเครื่องดีไหมเกียร์ดีไหมคันนี้ตอบได้เลยว่ามั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับไม่ว่าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเฟา four wheel นะครับจาระบีหรือช่วงล่างเราได้ทำการรื้อ set up ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่คันนี้ก็ใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ดูเครื่องยนต์คันนี้บ้างนะครับว่ามีเสียงไพเราะหรือเปล่านะครับผม เสียงเครื่องยนต์นะครับก็บอกได้เลยว่านิ่มนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับอ่า เหล็กวัดน้ำมันนะครับก็ดูแล้วไม่พ่นไม่ไอนะครับผมไม่มีควันนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวหม้อน้ำกันบ้างนะครับว่าน้ำมีแรงดันไหมครับอ่าตรงนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าน้ำมีการหมุนเวียนนะครับ ปกติดีนะครับผมอ่าไม่มีไอของหม้อน้ำนะครับ หรือไม่มีตัวฟองอากาศนะครับของหม้อน้ำนะครับที่พุ่งขึ้นมานะครับผมตรงนี้วิธีการตรวจเช็คของเรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเร่งฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ ครับผม โดยรวมนะครับตัวรถ Mitsu Strada นะครับ สี่คูณสี่ Single Cab คันนี้นะครับได้ทำการผลิตนะครับตัวถังกระบะดั้มที่บริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเรานะครับและก็ทำการ set up ระบบช่วงล่างนะครับระบบตัวรถนะครับให้พร้อมใช้งานจริงนะครับผมโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้บริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเรานะครับได้ผลิตรถออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน หรือให้ลูกค้าที่มีความต้องการนะครับสนใจอยากซื้อนะครับตัวรถมือสองของเรานะครับอยากซื้อรถใหม่ป้ายแดงจากบริษัทของเราหรืออยากนำรถมาติดตั้งนะครับก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับเบอร์โทรที่ผมจะขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับมีอยู่สองเบอร์นะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลยหรืออยากจะแชทมาถามทาง Facebook นะครับเราก็จะขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับ ไลน์ ไลน์ แอดนะครับ Instagram นะครับหรือเพจของเรานะครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทางหน้าจอเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ